ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่นุ้ย Channel นะครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Odin Valhalla Rising นะครับผมสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสอนนะครับผมสอนแบบจับมือทำเลยนะ วิธีการ re ID แบบไม่ต้องเปลี่ยนเมลนะครับผมใช้เมลเดิมรีไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะมีวิธีการยังไงนะครับผมในเกม Odin Valhalla Rising Serve Global นะครับ น่าจะเป็นอย่างนี้แน่นอนนะครับ ค่อนข้างแบบชัวร์ๆเลยนะครับผมเพราะว่าค่ายกากาวเกมเนี่ยเขาเคยเปิดเกมก่อนหน้านี้มาแล้วเนาะซึ่งใช้วิธีเดียวกันนะครับผมโอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลย อันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวต้องมาเท้าความก่อนเลยนะครับผมว่าทำไมเราถึงต้อง re ID ด้วยนะครับสำหรับในเกม Odin Valhalla Rising เนี่ยเกมนี้จะมีตัวละครที่แบบว่าเขาเรียกอะไรนะเป็นความ rare เนี่ยต่างกันนะครับไล่ตั้งแต่สีขาวเขียวฟ้าม่วงทองแล้วก็ส้มนะครับ ที่อยากได้จริงๆเนี่ยส่วนใหญ่คนจะอยากได้สีทองกันนะครับผม อาชีพอะไรก็ได้นะครับที่เป็นสีทองเนี่ยคิดว่าขายได้หมดแล้วช่วงแรกตอนเกมเปิดเนี่ยน่าจะหลักหมื่นกันเลยทีเดียวนะครับผมหลายหมื่นเลยแหละนะฮะถ้าได้สีทองมานะสีม่วงช่วงแรกก็ขายได้นะถ้า ID นั้นได้สีม่วงขึ้นมาก็ขายได้เลยนะครับผม แน่นอน 100% นะฮะโอเค แล้วก็ตัวมันจะแบบค่อนข้างเก่งนะครับผมทั้ง stat แล้วก็ความเร็วในการโจมตีเนี่ยมันจะเก่งกว่าตัวแบบสีต่ำกว่าค่อนข้างเยอะนะฮะ อาชีพที่แนะนำให้ reroll เนี่ยเอาจริงๆนะผมคิดว่า mage เนี่ยน่าจะเยอะสุดแล้วนะครับผม <laughs> mage ไม่ว่าจะเป็นสายทั้งสองสายเนี่ยเยอะสุดแล้วนะครับหรือว่าจะเป็นดาบใหญ่ผมคิดว่าก็น่าจะนิยมพอสมควรเหมือนกันนะครับผมทั้งสองอาชีพนี้เนี่ยคิดว่าน่า reroll มากๆโดยเฉพาะ mage นะฮะซึ่งเกม Odin เนี่ยเวลาเรา reroll เนี่ยเราต้องเลือกอาชีพให้ตรงด้วยนะ ถ้าคุณอยากได้ mage แต่ว่าคุณเลือกสร้างตัวละครเป็นตัวแบบดาบใหญ่เนี่ยมันไม่มีทางที่คุณจะได้ mage เลยนะครับหมายความว่าคุณจะต้องสร้างสายตรงถ้าผมแนะนำจริงๆเนี่ยแนะนำสร้าง mage เลยครับ mage ยังไงก็ขายได้ครับในความคิดผมนะเพราะว่ามันเก่งมากๆจริงๆนะครับได้ทั้งเป็นแบบ PVE PVP ได้หมดนะครับแล้ว damage มันก็แรงมากๆนะฮะตัวทองมานี่รู้เรื่องนะฮะรวยไม่รู้ตัวเลยนะครับผมอันดับแรกนะครับผมสร้างตัวละครก่อนเลยนะฮะ กดสร้างตัวละครจะสร้างยังไงก็ได้ครับผม ชื่อนี้ก็อาจจะแบบไม่ต้องมั่วมากนะผมกลัวว่าเดี๋ยวมันจะมีแบบการแบนเกิดขึ้นนะ การแบนเกิดขึ้นอีกนะฮะโอเคก็สร้างชื่อแบบให้มันแบบอ่านออกด้วยนะครับผม อะไรก็ได้นะให้มันมีความหมายนิดนึงนะฮะหลังจากสร้างตัวละครก็เล่นตาม quest ปกติเลยนะครับผม quest ผ่านมาให้ทำอะไรแล้วก็ทำตาม quest ไปเลยนะฮะตรงไหนกด skip ได้แล้วก็กด skip นะครับ ไอ้ส่วนไอ้นี้มันเป็นการสอนอยู่แล้วนะครับจึงจะ skip ไม่ได้เนี่ยเราก็ทำตามที่เขาบอกไปเลยนะ วิธีการก็คือทำ quest หลักยาวๆเลยนะครับไม่ต้องไปสนใจ quest รองนะมันให้ทำอะไรก็ทำตามนะครับ quest หลักอยู่ตรงไหน quest หลักอยู่ด้านขวาตรงนี้นะเห็นปะที่มันเป็นสีส้มๆตรงนี้สีส้มสีเหลืองตรงนี้อันนี้คือ quest หลักนะครับ ก็ทำยาวๆเลยทำยาวๆจนกว่าเราจะเลเวล10นะครับผม นี่เหตุผลที่ต้องเล่นจนถึงเลเวล10เพราะว่าพอเลเวล10เนี่ยเราจะสามารถปลดล็อกคลาสได้นะครับผมให้เราใส่แบบ costume ได้นะฮะที่เป็นกาชา costume อ่ะถ้าเกิดว่ายังเล่นไม่ถึงเลเวล10เนี่ยต่อให้เรามีกาชาจากจดหมายเนี่ยเราก็ไม่สามารถเปิดได้อยู่ดีนะต้องเลเวล10ก่อนนะครับผมเนี่ยทำ quest หลักยาวๆไปเลยนะฮะตรงไหน skip ได้ก็ skip ไปเลยนะไม่ต้องทำ quest รองนะเสียเวลานะครับผม นี่เห็นไหม ก็ทำ quest หลักๆยาวๆนะครับผมไม่นานไม่นานนะครับ กว่าจะเลเวล10น่าจะใช้เวลาประมาณสักผมว่าน่าจะประมาณ 20-30 นาทีนะต่อ1รอบนะครับผม ถามว่านานไหมก็พอสมควรนะครับแต่ว่ามันก็ ค่อนข้างจำเป็นจะต้องทำนะถ้าไม่ทำไม่ได้ครับผมไปเลยครับนี่ทำ quest ยาวๆเลยนะเดี๋ยวเราตัดภาพไปจนเลเวล10เลยดีกว่านะครับผมพอเพื่อนๆเล่นมาจนเลเวล10แล้วเนี่ยมันจะมี quest ให้เราแบบเลือกสายอาชีพนะครับผมจริงๆเนี่ยเลือกสายอะไรก็ได้นะครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยวิธีการเปิดกาชามันก็สุ่มแค่2สายที่เรามีอยู่แล้วนะครับผมในคลาสของตัวเองนะอย่างเช่นถ้าเลือกดาบใหญ่ก็มีโอกาสได้ทั้งดาบใหญ่ทั้งดาบโล่นะครับผม แล้วก็มารับของในกล่องจดหมายนะครับตอนเกมเปิดจริงๆเนี่ยจะมีของส่งมาในกล่องจดหมายนะไม่แน่ใจว่าใน General Mail หรือว่า Account Email นะ มีแน่ๆนะครับอ๋อแล้วก็ ID ไหนที่เป็น ID Pre-Register เนี่ยคิดว่าน่าจะได้ของเยอะกว่าปกติด้วยคือแนะนำว่าให้สมัคร Pre-Register ไว้ด้วยนะตอนนี้มันยังลงทะเบียนใช้เบอร์มือถือได้แต่ว่าการจองชื่อตัวละครตอนนี้มันทำไม่ได้แล้วนะครับผมก็อย่าลืมไปลงทะเบียนกันด้วยนะครับเพื่อของเราจะได้เยอะๆนะ แล้วหลังจากเปิดกาชารับใบกาชามาแล้วใช่ไหมครับก็จะใบกาชาก็จะอยู่ในกระเป๋าเราสามารถเปิดได้เลยนะมันจะมีใบกาชาที่เขาแจกมาเนี่ยจะเป็น ตรงนี้เลยนะครับ นี่จะมีใบกาชาสัตว์นะครับผมกับใบกาชาคลาส ก็กดเปิดให้หมดนะครับถ้าเกิดได้สีม่วงก็ขายได้ครับได้สีทองก็ขายได้ไปใหญ่เลยโอกาสเปิดได้สีทองคือยากมากนะครับคือตัวน่าจะแพงพอสมควรในช่วงแรกนะครับทั้งสัตว์และก็ชุดนะครับแพงทั้งหมดชุดน่าจะราคาดีกว่านะครับผมนี่อย่าลืมมาลงทะเบียนกันด้วยนะหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยเปิดกาชาเกลือเรียบร้อยนะครับผมแบบไม่ได้อะไรเลยนะวิธีขั้นตอนต่อไปเนี่ยให้เพื่อนๆออกเกมมาเลยครับหลังจากเพื่อนๆออกเกมมาแล้วเนี่ยให้มาเข้าหน้าเว็บไซต์นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เพื่อนๆด้วยนะ อยู่ใต้ description นะครับ ว่ามันคือเข้าลิงก์ไหนนะ ตอนสมัครเนี่ยเราจะสมัครเป็น ID Google เนาะล็อกอินแบบ Google ก็ได้นะครับผมหลังจากล็อกอินแล้วเนี่ยก็เข้ามาหน้าโปรไฟล์นะครับผมหน้าโปรไฟล์เสร็จนะให้เลื่อนมาด้านล่างสุดเลยนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีคำว่า membership cancellation ตรงนี้นะครับผม ก็ยกเลิกสถานะสมาชิกนะฮะวิธีการกดก็คือกด delete ตรงนี้เลยนะครับผมนี่เห็นไหมกด delete นะครับผมนี่ กดหมดเลยนะ นี่ กดทั้งหมดนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็เพื่อนๆก็จะสามารถ reroll ได้อีกนะเพราะว่าเรา cancel ไปแล้วนะครับผมวิธีการถัดไปก็คือล็อกอินเกมปกติได้เลยนะครับผมหลังจากกด delete นะ ล็อกอินเกมปกติ เราก็จะสามารถ reroll ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนอีเมลนะครับผมก็สามารถทำได้ต่อเนื่องเลยนะฮะมาสรุปขั้นตอนการ re-ID ดีกว่านะครับผมขั้นตอน re-ID ก็คือขั้นตอนแรกเพื่อนๆต้องเลือกอาชีพที่จะเล่นก่อนนะเพราะว่าเกมนี้มันจะ fix อาชีพนะครับจะเลือก ถ้าเราเลือก wizard ก็จะออกแค่ wizard ไปเลย2สายใช่ปะผมแนะนำเป็น wizard นะ wizard ก็คิดว่าราคาน่าจะดีมากๆนะครับหลังจากเลือกอาชีพได้แล้วก็เล่นตามปกติเลยสร้างตัวแล้วก็เล่นตามปกติไปจนเลเวล10นะครับหลังจากเลเวล10เนี่ย ให้ทำการรับของในจดหมายแล้วก็เปิดกาชาให้เสร็จนะครับแนะนำเป็น ID P Jitter จะได้ของเยอะกว่าปกติหลังจากนั้นเนี่ยให้เข้าตามลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ใต้ description นะ แล้วก็เข้าไปล็อกอินนะครับผมหน้าโปรไฟล์นะฮะหน้าโปรไฟล์ก็เลื่อนมาด้านล่างเลย Membership Cancellation ตรงนี้นะกด delete นะครับหลังจาก delete แล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะสามารถเข้าเมลเดิมเลยนะเข้าเหมือนเดิมเลยเข้าล็อกอินแล้วก็สามารถรีซ้ำได้อีกไปเรื่อยๆนะครับผมจริงๆขั้นตอนนี้เนี่ยมันเป็นขั้นตอนเดียวกับเกม Ark 8 War เลยนะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยเปิดมาแล้วค่ายเดียวกันเลยครับผม ใช้แบบใช้ล็อกอินอะไรเหมือนกันเลยคิดว่าใช้วิธีนี้ได้เหมือนกันแน่นอนนะครับผมโอเคก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมกันนะครับผมก็ขอให้ออกตัวทองกันนะครับร่ำรวยเงินทองกันนะครับสำหรับเกม Odin Valhalla Rising นะครับขอบคุณนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆขอบคุณครับสวัสดีครับ